และแล้วก็มาอยู่ขั้นตอนของการทาสีนะคะนี่ทาเป็นสีเดียวกันหมดค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะไม้พาเลทอ้อยค่ะ ตอนนี้ก็คืออันนี้ที่วางอ่าง ล้างเท้าของสปานะคะ ก็อันนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะคือลงสีครั้งที่3แล้วนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าต้องการสีโอ๊กดำค่ะ ก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ความกว้างตัวนี้ก็50ค่ะ ความยาวก็2 เมตร 18ค่ะวางอ่างได้3ใบนะคะ1 2 3ค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะงาน อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ประเภทไม้แข็งกลางค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สามารถชมแล้วนำไปทำเองที่บ้านหรือนำไปทำเองที่ร้านได้นะคะ ก็จะเป็นการดีค่ะจะได้ประหยัดนะคะไม่ยากค่ะงานตรงนี้ค่ะเพียงแต่แค่เรา ลองตรงนี้ค่ะลองแต่ละอันตรงนี้แล้วก็ตีไม้ ลงไป มันก็ล็อกไม้ตรงนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ สามารถทำใช้เองได้ค่ะ ตรงนี้บางครั้งวิดีโออาจจะไม่มีเสียงนะคะแต่ก็ไม้พาเลทอ้อยก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าบางช่วงก็ต้องทำงานบางช่วงก็ต้องงานต้องเร่ง บางช่วงก็ต้องรับลูกค้า บางช่วงก็ต้องตอบไลน์ลูกค้าก็อาจจะทำวิดีโอกระท่อนกระแท่นก็อย่าว่ากันนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมไม้พาเลทอ้อยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ